โอเคครับผม สวัสดีครับผมช่างหนุ่ม toktok คนเดิมครับผม วันนี้เป็นมือปืน 1 วันครับผม ลูกค้าซื้ออุปกรณ์มาเองและเรียกใช้บริการติดตั้งกลอนประตูครับผม จัดการติดตั้งรุ่น E30 มั้งครับ ตัวนี้ไม่มีสแกนใบหน้าครับ เป็นผลิตภัณฑ์จากของมี่โฮม ก็ติดตั้งเข้ากับประตูบานไม้ผลักออกที่หมู่บ้านดีฮาบิแทตมั้ง แถวแถวราชพฤกษ์นนทบุรีครับผม ติดตั้งเข้ากับประตูบานไม้แบบนี้ได้แน่นอนครับ สบายใจได้ครับ เรียกใช้บริการติดตั้งกลอนประตู จากช่างหนุ่ม toktok และทีมงานยินดีรับใช้ลูกค้าทุกท่านทุกแบรนด์ที่เรียกใช้บริการติดตั้งเลยนะครับผม แต่หากว่าต้องการอุปกรณ์พร้อมติดตั้งและมีประกัน 2 ปี ติดต่อหาช่างหนุ่มได้เช่นกันครับ หน้าโปรไฟล์ TikTok ได้เลยนะครับผม ตัวนี้ก็ติดตั้งไม่ยากครับ เพราะว่าเราตัวมีช่วยจับเจาะมาอยู่แล้ว ก็ซอยซอยเข้าไป แต่รูที่เราเห็นเนี่ยมันก็ค่อนข้างเยินนิดนึง เพราะว่ามันก็เบียดกับรูเดิมเข้าไปเนาะ อันนี้ก็ที่มาของ toktok ครับ ก็ใช้สิ่วเปิดหน้าแปลนเพื่อที่จะใส่ชุดตลับล็อกเข้าไปตรงนี้ให้เรียบเสมอเลยครับ ตัวนี้เคาะเคาะหน่อย เรียบร้อย ก็ยึดน็อต 4 ตัวตามแบบที่มีมาให้ ทำการเป่าลมเอาฝุ่นออกแล้วก็เช็ดทำความสะอาด จากนั้นก็เดี๋ยวเราก็มาใส่กุญแจ ตัวนี้กุญแจนี้ป้องกันการถูกงัดแงะได้ครับผม อุปกรณ์ที่เราจะต้องตัดทิ้งก็จะมีเดือยมือจับที่เป็นแท่งสแตนเลส เอ้ย ไม่ใช่แท่งสแตนเลส แท่งสี่เหลี่ยมครับ แล้วก็จะมีขาน็อต แล้วก็ตัวยึดประคองให้ตัวเครื่องตรงก็คือขายึดเซนเตอร์ครับ แล้วก็ตัดตัวเดดโบลต์ตัวนี้ ตัวนี้เขาจะมีสลักลวดมาให้ เราก็ใส่เข้าไปตรงนี้ได้เลย ขันตรงนี้ให้อยู่พอดีครับ ไม่ต้องขันแน่น ก็แค่ให้อยู่ และตัวขาน็อตตัวนี้นะครับ ต้องขันให้แน่นบนล่างตัวนี้ แล้วก็ทำการประกอบเครื่องเข้าไปเลยครับ ใส่ตัวแกนมือจับเข้าไปทั้งนอกทั้งใน เราใช้แกนมือจับของอันเดียวเลยครับ มาตัดแบ่งครึ่งกัน ตัวนี้ก็จะมีสายไฟมา 2 อันเสียบเข้าไปที่เครื่องตัวเครื่องด้านหน้าครับ และอุปกรณ์ล็อกดิจิตอลก็จะแนะนำเลยครับว่าจะต้องเป็นถ่านอัลคาไลน์เท่านั้นเลยนะครับ เพราะถ่านอัลคาไลน์มีเบสที่สูง เป็นการใช้งานอย่างต่อเนื่องควรจะเป็นถ่านอัลคาไลน์ เรียบร้อยครับผม ติดตั้งเสร็จแล้วครับ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานติดตั้งของช่างหนุ่ม toktok ไว้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ